สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าแอป OCS นะครับ กรณีที่เข้าไม่ได้นะ ขั้นแรกก็เราเข้าแอปก่อนนะครับ อ่า เราจะเจออาการแบบนี้ครับ โปรดอนุญาตให้เข้าถึงพื้นที่จัดเก็บซิมการ์ด การพื้นที่ที่การอนุญาตให้เข้าถึงพื้นที่ที่คุณอยู่ มิฉะนั้นแอปจะไม่สามารถเข้าทำงานได้นะครับ แล้วจะมีคำว่าตั้งค่านะผมลูกค้า อันนี้ทำยังไง อ่าผมออกแอปก่อนนะครับ ล้างทั้งหมด ปัดทิ้งไปก่อน มาหน้าแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่หัวข้อตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าแอปนะครับ หรือแอปแอปแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ กดอันนี้นะครับแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วหาแอป PSI นะครับ OCS ตรงนี้จิ้มเข้าไปเลย มันจะมีคำว่าการอนุญาตนะครับ การอนุญาตตรงนี้คือไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับ กดเปิดเข้าไป อนุญาตอะไรบ้าง กล้องถ่ายรูป อนุญาตกล้องถ่ายรูปทำไม เผื่อเราสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อนุญาตตำแหน่งนะครับ อันที่สองเพื่ออะไรนะครับ ให้มันเข้าถึง Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็อันที่สามพื้นที่เก็บข้อมูล จะได้บันทึกภาพได้นะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างจริงๆแล้วปรับทั้งหมดเลยที่สำคัญคือไมโครโฟนเนี่ยก็คือเอาไว้คุยโต้ตอบผ่านตัวกล้อง robot ก็ได้นะครับ พอเราเปิดมาแล้วก็ออกได้เลยครับ กดถอยหลังทีนึงเนี่ยครับ การอนุญาตเมื่อกี้ก็จะขึ้นกล้องถ่ายรูปขึ้นทุกอย่างหมดเลย เราไปที่หน้าแรกแล้วเข้าแอป พอเราเข้าแอปปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าแอปได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็ใส่เบอร์เข้าไปได้เลยนะครับเราเข้าดูเข้าได้ไหมอันนี้เข้าได้แล้วครับผมใช้งานได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ